พันสามแล้วครับ ไหลแบบไม่ต้องเบรกฮะ วิว วู้ พันสามอย่าพึ่งอย่าพึ่งวู้แซงปกตินะคันหนึ่งอะสองคัน แซงในสภาพที่พังๆนี่แหละเอาละครับผมสวัสดีวัยรุ่นเวียงจันทร์กันทุกคนด้วยนะฮะอยู่กับผมฟิงล็อกหนึ่งเก้าหนึ่งฮะมากันในเกม BeamNG.drive ครับ เอาละฮะวันนี้ครับจะมารีวิวรถนะฮะที่ต้องบอกเลยเป็นรถที่หายากและราคาก็แพงมากๆด้วยทุกคนน่าจะคุ้นเคยเห็นกันดีใน YouTube หรืออะไรต่างๆนั้นนั่นคือ Bugatti นั่นเองฮะซึ่งรถคันนี้นะฮะถ้าตีเป็นราคาไทยคร่าวๆนะฮะประมาณสามร้อยล้านบาทนะฮะซึ่งเป็นรถที่ราคาสูงมากๆนะครับเป็นรถคันหนึ่งที่แบบ ผมว่าใครๆก็อยากได้ของนะฮะแต่มันไม่ใช่ที่จะของกันง่ายๆนะครับมีเงินอย่างเดียวก็ซื้อไม่ได้นะฮะโอ้โหของอย่างนี้คือคุณต้องมี connection และมีเวลาไปจองกันด้วยนะโอ้โหดูนะว่าจริงแล้วมันมีเยอะมากนะฮะไม่ได้มีแค่สี่คันเดี๋ยวรอบนี้ผมจะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันไปพร้อมๆกันเลยนะฮะว่า Bugatti มีอะไรบ้างจริงแล้วมีเยอะมากครับที่ผมโหลด mod ตัวนี้มาเห็นไหมฮะ มีหลายคันมากนะฮะนี้ผมก็เอามาสักสี่คันคร่าวๆทุกคนได้ดูก่อนนะฮะได้ทดสอบความเร็วก่อนนะฮะว่ามันทำอะไรได้มากแล้วความเร็วไปขนาดไหนแล้วผมก็จะไปเหินในด่านต่างๆที่ทุกคนอาจจะไม่เคยเห็นหรือเคยเห็นแล้วก็ตามนะฮะจะเป็นด่านแรมหรือด่านอะไรต่างๆทดสอบความหนาความเรื่องของการชนว่าชนแล้วเป็นยังไงนะฮะความแรงมันแรงได้ขนาดไหน Bugatti รถคันที่แพงที่สุดถือว่า mod ตัวนี้ทำมาได้ดีมากครับทุกคนเพราะว่าถ้าดูคร่าวๆเนี่ยถ้าใครเล่นเกม Forza Horizon ห้าเนี่ยจะรู้สึกได้เลยว่าเอ้ยภาพมันทำออกมาสวยได้แบบคล้ายคลึงกันมากนะฮะดูจากภายในก่อนนะฮะโอ้โหหรูหราหมาเห่าตามสไตล์ Bugatti ฮะ ดูการหมุนพวงมาลัยเกียร์เกอร์อะไรนะฮะซึ่งในชีวิตจริงผมก็ไม่เคยเจอไม่เคยเห็นเหมือนกันนะฮะในในไทยเคยเห็นมีมาขับอยู่นะฮะ โอ้โหมันสวยมากนะฮะก็ดูฮะ โอ้โห เอาละฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาทดสอบความเร็วกันก่อนนะฮะให้ทุกคนได้ดูเสียงฮะแต่ละคันนะเวลาดูมันออกตัว เสียงมันไพเราะสนอหูมากฮะ เห็นไหมฮะ โอ้ เห็นไหมสปอยเลอร์หลังมันจะตีขึ้นมาเองด้วยเวลาเบรกเห็นไหมฮะโอ้โหเบรกปุ๊บสปอยเลอร์หลังมันจะช่วยต้านแบบว่ายกขึ้นเพื่อแบบเรื่องของลมนะฮะเวลาลมแบบปะทะจะได้ช่วยเบรกนะฮะตัวช่วยเบรกเลยสปอยเลอร์ถือว่าดีมากนะฮะอันนี้ โอ้โห เอาละเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนทุกคันขับแบบเต็มที่เลยฮะเดี๋ยวผมจะขอขับคันสีน้ำเงินนี่เองฮะไป ไปแล้วฮะทุกคัน เสียงออกตัวมันพอมากมันเหมือนรถแห่งแห่งโลกอนาคตทุกคนนึกออกไหมมันจะขึ้นฟูเหมือนรถไฟฟ้านะฮะแต่นี่ก็ไม่ใช่ไฟฟ้านะ ไม่รู้ไม่ไม่แน่ใจว่ามันมีระบบไฟฟ้าผสมปนเปเข้ามาหรือเปล่าเรื่องรายละเอียด detail เรื่องลึกเนี่ยผมไม่ผมไม่ค่อยรู้นะฮะแต่รู้ว่าเป็นรถ ที่ผมต้องบอกเลยว่าสวยมากๆและก็แพงมากๆนะฮะมาครับรอบนี้ขอลองความเร็วกันนิดนึงนะว่าความเร็วของ Bugatti นี้จะไปได้เท่าไหร่นะฮะ สามร้อยแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงฮะ เกียร์เจ็ดเลยเหรอ โอ้โห อันอื่นว่ายังไงฮะ นิดนึงนะ โอ้โหความเร็วตบด้วยสามร้อยแปดสิบหมดฮะ โอ้โห เร็วมากครับ นี่คือ Bugatti นะฮะความเร็วของ Bugatti ที่แบบว่า เป็นรถที่สวยหรูดูแพงนะแล้วความเร็วก็ไม่เบาฮะ โอ้ เร็วมากความเร็วอยู่ที่ประมาณนี้ฮะสามร้อยแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ เดี๋ยวผมขอทำอะไรพิสดารนิดนึงนะทุกคน สักครู่นะฮะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวผมจะสั่งให้ทุกคนวิ่งไปเลยเดี๋ยวผมต่อให้ฮะผมชอบโมเมนต์แบบนี้มากฮะนี่คือเป็นรถที่สวยและแรงนะฮะแต่ผมยังเชื่อว่ายังไม่มีรถคันไหนนะฮะ <laughs> จะแรงเท่ากับแมคลาเรนสีน้ำเงินของผมอีกแล้วนะฮะผมต่อให้ไปไกลมากนะฮะ ดูนะ Bugatti ดูนะความเร็วสามร้อยแปดสิบไหมมึงดูกูแมคลาเรน เดี๋ยวก่อน สามร้อยแปดสิบใช่ไหม <laughs> ทุกคนมันจะหวดตามทันไหมฮะแมคลาเรน ไปฮะ ไปแล้วฮะแมคลาเรนของผม ไปแล้วนะฮะ เอาละฮะโอ้โหเจ็ดร้อย <laughs> รถ Bugatti ที่ว่าแรงๆใช่ไหมแมคลาเรนแปดร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้ว โอ้โหกูลายตายแล้วจะด่าอย่างงี้ กูเก้าร้อยแล้วฮะ พันหนึ่งแล้วครับ โอ้โหความเร็วพันหนึ่งแล้วฮะแมคลาเรน พันหนึ่งร้อยแล้วครับ <laughs> นี่มึงรถจริงปะเนี่ย โอ้ เร็วแรงกว่าปกติฮะพันสองแล้วฮะ เครื่องเริ่มสายแล้วฮะ พันสามแล้วครับ ไปแบบไม่ต้องเบรกฮะ วิว โอ้ พันสามอย่าพึ่งอย่าพึ่งวู้แซง Bugatti นะคันหนึ่งอะสองคัน แซงในสภาพที่พังๆนี่แหละโอ้โหแซง Bugatti แล้วโอ้โหแต่ทุกคนเห็นภาพทางไกลเมื่อกี้ไหมมันเร็วมากครับ นี่ขนาดคว่ำนะเนี่ย เป็นรถที่ความเร็วแบบไม่มีใครแซงได้นะฮะโอ้โหแม็กลาเรนสีน้ำเงินผม อ้าวอันนี้พังได้ไงเนี่ยโดนชนเหรอหรือไง ทุกคนเห็นภาพเมื่อกี้ไหมฮะมันฟิวแบบ โคตรแรงอ่ะ โอ้ยแบ็ค Bugatti ผมดูง่อยไปเลยอะ <laughs> เจอแม็กลาเรนคันนี้เข้าไป โอ้โห อันนี้ลองความเร็วนะฮะของ Bugatti อ่ะแต่ อี พี นี้ไม่ได้มาเรื่องของแม็กลาเรนนะต้องไม่ลืมนะอ้าวเฮ้ยเดี๋ยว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 มึงจะปีขอบเอาเฮ้ยเอาไปแล้ว โอ้รอบนี้เราแค่มาวัดความเร็วของ Bugatti เฉยๆฮะเดี๋ยวรอบหน้าครับไปลองอย่างอื่นกันบ้างฮะว่า Bugatti ทำอะไรได้บ้างโอ้แต่ชอบความเร็วเมื่อกี้มากเลยของแม็กลาเรน <laughs> รีวิว Bugatti แต่ชอบแม็กลาเรนเป็นไงอะนี่รอบนี้ฮะด่านที่ทุกคนคุ้นเคยอย่างดีนะฮะผมลองเอาสีส้มมาอุ้ยสีส้มก็สวยนะฮะ Bugatti คันนี้ โหนี่สีฟ้านะฮะคาดแดงเลขโอ้โหเลขสามสิบสองด้วยเป็นไงโอ้ยชอบเลขนี้อะ สวยเลย โอ้โห อ๋อนี่ฮะคันที่ผมจะขับคันนี้ฮะเลขที่สี่สิบสองฮะโอ้โหสีฟ้านี่ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ยทุกคนดูฮะ โอ้โหมันเล่นลายแบบได้สวยงามมากครับมา ลงดูกันนะด่านนี้ลงแรมไปไปเจอกระแทกข้างล่างนี่มันจะเป็นยังไงฮะ ไปครับ เอาละ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาแล้ว โอ้ยแม่งรอก่อนเดี๋ยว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  เป็นความผิดพลาดทางเทคนิคครับทุกคน ไปเลย ค่อยๆไปนะพี่นะ โอ้ เหมือนไอ้นั่นจะรีบอ่ะทุกคน ไอ้เนี่ยมันรีบไหมเนี่ย เออ ไอ้นี่ยังไม่รีบเท่าไหร่อะ ไปครับบินไปเลยฮะ โอ้ไปแล้วตามผมบินบ้างฮะโอ้โห โอ้โห เอ้ยโอ้โหไฟลุกนะฮะ โอ้โหเวลาลงแล้วไฟลุก โอ้โหลงน้ำเลยฮะอ่ะเออเลย โอ้โห ไอ้นี่ขาดโอ้รถมันหักครึ่งเนี่ยเวลากระแทก ของคันสีส้มก็ยับเหมือนกันฮะ อืมอันนี้แบบเบาๆมีแบบหนักกว่านี้ฮะเอาละฮะรอบนี้นะครับจัดไปเลยครับสี่คันสีขาวนะฮะโหนี่สีม่วงด้านโอ้ยสีนี้สวยฮะปกติอันนี้สีดำล้วนนะฮะสำหรับคนชอบสีดำก็สวยดีฮะอันนี้มันสีออก เอ่อทองแบบ โอ้โหคุณทองเงินทองแบบ rose gold อ่ะโอ้โหแยกไม่ออกเลยฮะมันออกครีมครีมทองทองไงไม่รู้แต่สวยมากนะฮะนี่สีขาวครับผมเอาละฮะรอบนี้ผมบอกว่าเป็นด่านนี้ผมกักไว้นานมากแล้วไม่เคยให้คนดูได้มาดูกันเลยฮะมันชื่อว่าด่าน downhill นะฮะมันจะไหลลงไปข้างล่างเลยแล้วอุปสรรคนี่โคตรเยอะนะฮะไม่รู้ว่าปกติคันนี้สี่คันนี้มีจะมีคันไหนนะฮะลงไปถึงข้างล่างได้สุดมั่งนะครับบอกเลยว่าด่านนี้มีชื่อว่าด่าน downhill นะยังไม่เคยเล่นให้คนดูได้ดูกันเลยฮะใครอยากดูด่าน downhill คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยครับว่าอยากดูด่าน downhill นะฮะเดี๋ยวผมจะจัดให้สักหนึ่งคลิปให้ทุกคนได้ดูกันกับด่านนี้นะฮะแต่รอบนี้ครับขอเฉพาะ Bugatti สี่คันนี้ก่อนมาดูกันนะว่า Bugatti สี่คันนี้คันไหนจะรอดกันมั่งครับ ไป อ่ะเฮ้ยเดี๋ยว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 มึงไปไหนมึงไป ไอ้กูโดใครเข้ามาแล้วนะฮะดูคลิปนี้โอ้โหยังไม่ได้กดไลค์หรือกด subscribe ให้กันนะครับฝากกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับคลิปหน้าจะได้ไม่พลาดการรับเตือนคลิปใหม่ๆนะครับถ้าพร้อมแล้วไปเลยฮะ นี่ผมต้องเอาตัวผมเองล่อฮะให้พวกมันตามมา เฮ้ยชิบหายแล้ว โอ้ยเดี๋ยวโอ้โหนี่แค่แรกก็ตุยแล้วฮะโอ้ย โอ้ยโอ้ยนี่โดด โอ้สีขาวแม่งโดดมาเลยฮะ เฮ้ยเออ รอดไหมเนี่ย โอ้โห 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 สภาพคือเละมากนะฮะ โอ้ เรียบร้อยไปแล้วฮะอ่ะขับเองดีกว่าครับผมไม่ต้องให้บอทขับให้ละ บอทขับแล้วมันมันเออเออฮะ ขนาดผมมือขับใช้คนขับนี่เองผมยัง แทบจะไม่รอดนะฮะ เนี่ยโอ้โหดูดิ โอ้โหทางแบบมันมีแบบลูกกระดกอะไรแบบโอ้เยอะมากครับทุกคน เอาละฮะ จังหวะนี้แหละใส่เต็มคาราเบลไปเลยฮะ โอ้โหโอ้โห โอ้โห ไปแล้วฮะจังหวะนี้เอาครับรอดแล้วฮะว้าย โอ้โห โอ้โหเออ โอ้โห โหแรงมากฮะบอกเลยมีคนดูมีปวดหัวเออ โอ้โห ผมพยายามเลี่ยงให้แบบเจ็บน้อยที่สุดนะฮะ ดูทรงแล้วน่าจะเจ็บน้อยนี่ยากนะฮะโอ้โห ไหลยาวเลยฮะ โอ้หักครึ่งด้วย <laughs> ตัวเครื่องอยู่ตรงกลางเหรอเนี่ย อ๋ออยู่ข้างหลังนี้ เอาละคันนี้บ้าง โอ้ แต่แรกเราต้องเบาๆก่อนจำได้ฮะ ออกตัวอย่าแรงมากครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหท่ออะไรไม่รู้มันเยอะไปหมดฮะโอ้โห โอ้โหใครมาวางท่ออะไรแถวนี้วะเนี่ย โอ้ยศูนย์ศูนย์ศูนย์หน้าเสียแล้วฮะ โอ้โหว่าทำไมศูนย์หน้ามันเสียหน้ายับงี้เอง เฮ้ยไอ้รอดไหม ได้อยู่ <laughs> ได้อยู่ที่ไม่ว่ารถหักครึ่งอะ เออ ไปแล้วฮะลาลาจากกันละข้างหน้าข้างหลัง โอ้ยโอ้โหเครื่องข้างหลังแบบกิ้งแรงมากอะ โอ้ไฟไหม้เลยฮะ โอ้ข้างหลังมันกิ้งเร็วกว่าข้างหน้าอีกทุกคน โอ้เออเออโอ้โห ไฟลุกมาก ร้อนหนักกับไฟเยอร์ เอาละฮะสีขาวสุดท้ายฮะโอ้คันนี้แต่งซิ่งเนี่ยมีสปอยเลอร์ด้วย ไม่น่าจะเบรกอยู่เท่าไหร่ฮะเราค่อยๆฮะแล้วค่อยไปอัดข้างหลังถ้าถ้าเรื่องแบบนี้คือมันจะจบไม่สวย เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม เห็นไหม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  ค่อยไปฮะ หลบได้หลบครับเลี่ยงได้เลี่ยงนี่เป็นไง หลบได้หลบเลี่ยงได้เลี่ยงฮะนี่เป็นไง ฉลาดนะแล้วก็ใส่เต็มคาราเบลฮะ วิว โอ้ย ล่อชนเพดานข้างบนเลยกูโอ้โหเต็มคาราเบลจัดอันนี้ โอ้โห อืมรอบนี้นะครับเป็นด่านประตูน้ำนะครับที่ใครหลายคนได้ดูกันไปแล้วนะครับรอบนี้จะเอา Bugatti มาวิ่งผ่านประตูน้ำกันบ้างฮะมาดูกันครับว่าจะวิ่งรอดได้สักกี่ประตูเชียวฮะกับ Bugatti ฮะถ้าพร้อมแล้วไปเลย มาครับแข่งกันแข่งกัน โอ้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยกระโดดกระโดด โอ้โห รอดอยู่ฮะโอ้โหมีข้างหลังมีไม่รอดอะอุ้ยอ้าวโดนน้ำดับครับ โอ้โห โอ้โดนน้ำระดับเลยฮะ อ้าวมีรอดคันหนึ่งฮะ เฮ้ย คันนี้เขาไม่ได้กลัวเกรงกลัวน้ำนะฮะแต่ช่วงล่างนี่คือ ไม่เหลือหล่อแล้วฮะเออ โอ้โห รอดไม่รอด โอ้โห ดับครับ ที่พังนี่ผมว่าน่าจะเป็นเพราะน้ำนี้เดี๋ยวผมขอยกน้ำนี้ออกก่อนนะฮะทุกคน มาครับเอาใหม่อีกรอบนึงฮะรอบที่ผมเอาน้ำออกแล้วผมว่าน่าจะไปได้ไกลกว่าเดิมนะฮะ สงสัยรถคันนี้นะดูทรงน่าจะแพ้น้ำฮะหมายถึงน้ำที่พื้นนะฮะไม่ใช่น้ำประตูที่เป็นประตูน้ำฮะ โอ้โหดูว่าโอ้โห มันลอกมาได้ไงวะเนี่ย อันนี้ผมขับครับ โอ้ย เออน้ำกดทับโอ้โห โอ้โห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  โอ้ย โอ้ เรียบร้อยฮะ เฮ้ยโอ้ ชนแตกเลยฮะ โอ้ยเรียบร้อย เฮ้ย โอ้ ไม่มีคันไหนรอดสักคันนะโอ้โห คุยกันหมดนะฮะ ผมอยากขับแบบว่ารถแบบว่า มีมีไฟด้วยฮะไม่ร้อนดังกับไฟเยอะ <laughs> รถติดไฟฮะทุกคน โอ้โหดู นี่เป็นไง รถคันนี้มันร้อนแรงนะทุกคนนะ โอ้โห รถคันนี้มันร้อนแรง โอ้มันเบรกให้เองอัตโนมัติเลยฮะเวลาโดนไฟเผาโอ้โห สุดมากฮะการขับประตูน้ำแพ้น้ำครับเท่าที่ดูมาแล้วรถคันนี้ ถ้าให้สรุปให้ทุกคนได้ฟังกันคือแรงในระดับหนึ่งนะครับความสวยความเพราะในเสียงผมให้แบบว่าอันดับต้นๆเลยนะฮะเรื่องของความทนนี่ผมว่ายังไม่เท่าไหร่นะครับยังไม่เท่าไหร่ความแรงก็ถือว่าใช้ได้นะฮะแต่ถ้าเจอแม็กลาเรนเข้าไปก็ดูดูดูด้อยเหมือนกันนะฮะสำหรับเจ้า Bugatti คันนี้นะฮะ โอ้โหเรื่องความสวยต้องยกให้ครับเอกลักษณ์นะครับผมชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าอยากดูอะไรคอมเมนต์มาใต้คลิปด้วยนะฮะใครยังไม่ได้กด subscribe กดกระดิ่งฝากกดกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ครั้งหน้าคลิปนี้ลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย